อืมเออ
โอ้
โอ้ยเออ
เอามันสิ โอ้ยว่าแล้วโอ้โห
โอ้ ย
เฮ้ย
โอ้ยงาม
ถ้า มายามรอบ แต่เมื่อนี้ น้ำ ท่วมรอบเลยพี่น้อง ขนาดรอบใหญ่2 เมตร 2 เมตร 2 เมตร 20เนาะ จักสิหมานบ่พี่น้อง ยามรอบก็สิตะกุกตะกักแน่เลยพี่น้อง เอารอบใหญ่ รอบใหญ่มันสูงพร้อม โอ้
อืม
โอ้นะ โอ้ดีขนาดพี่น้อง ปลา บน แต่ของเฮาปูสิหมานบ่ ไปทางไหนอาจารย์ ทางนี้บ่ โอ้ สอชูชีพคือบ่ได้มาเนาะ คือเงียบอาจารย์
น้ำมันลึกบ่
น้ำลึกเนาะ เงียบแท้ สิหมานบ่ฮะ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
อ่านั่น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  มีโตได้เมื่อกี้นั่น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 อู้สองสอง
โอ้ โห โอ้หลายอยู่จานหลายหลายอยู่
หลายบ่เห็นสองเองเห็นหางสองหางเอง
อู้หนึ่ง อู้พี่น้อง หลายหลายจานหลายหลายหลาย
โอ้
โอ้
ว่าแล้วว่าเห็นสองหาง
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้
อืมเออ
โอ้
โอ้ยว่าแล้วบ่มีอาการจังซี่มันต้องมี
แน่นอนเลยพี่น้อง สุดยอดครับผมหมาน น้ำขึ้นหลาย จุโจะกินหอยจุบเลยพี่น้องโอ้ยกรอบหมดแล้ว ทรงเงียบๆรอบใหญ่พี่น้องทรงเงียบคือเก่าใช่ล่ะ มันบ่ การเห็นรอบเห็นคนนะบ่
นั่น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 
คนนั้นเด้อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้จาน หนึ่งสองสาม สามตัวสามตัว โอ้โหสามสี่โอ้ยสี่สี่สามโอ้ย สี่ตัว
ใส่สูสีกันเลยเนาะ
เออ แปดฉีดไปแล้ว สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดหมานหมานครับพี่น้อง โอ้น้ำขึ้นเลยคือสิโบ ขนาดเนาะ สุดยอดเลยครับผมหมานเสีย รอบนี้ ตำยังแห้งเลย ตำก็ จักไปอย่างพี่น้องต้องรุ่นน้ำกันเลยครับพี่น้อง ใช่ โอ้ตำคัก ตำแห้งอีหลี กูหัวจะจักตัว แต่ว่า
แต่ว่ารู้สึกเนาะ
ทำมัน
นั่นนั่นนั่น
คือน้องพุ่นน้องพุ่น
นั่นก็พวกมันกุย
อู้จานบ่ต่ำกว่า
สองเนาะบ่ต่ำกว่าสาม
สาม บ่ต่ำกว่าสามพี่น้อง
โอ้เห็นหางเห็นหลังอ่ะปู
อู้ ฮาด อู้ตัวใหญ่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 เลยวะ อู้ ฮาด
น้ำเดือดน้ำเดือด
สะบัดน้ำแห้งนี่นี่ตัวขึ้นนี่
โอ้
บ่ต่ำกว่า2 โล อู้ตัวใหญ่สองตัวจาน
โอ้
สองอยู่บ่สองอ่ะเบิ่งหางนะ
เนาะ โอ
อู้
้
สองตัวอยู่บ่ไอ้2 โลอยู่บ่จาน ฮาด
น่าจะสูสี2 โลแล้วที่เขาได้มันก็อยู่ละ2 โลด้วยตอนนั้น
เออ สองตัวเลยตัวใหญ่สามมือน่ะ
บ่ ว่าอยู่มันคืออันนี้แห้งแท้ว่ะ
อาจารย์
อาการสั่นแบบ ตุบๆๆเลย
สามแห้งสามแห้งดูนะ อู้ยสุดยอดเลย
บ่ไหวแบบนี้เนาะ ปัญหามันทางขาดเห็นได้เนาะ
อู้แต่นี่เฮาเบอร์18อยู่เด้
บ่
เออ เบอร์ 18
ว่าคันแม่นรอบเราไกลบ่อยู่ได้แบบนี้
รอบไก่ ถ้าเป็นเสียรอบตะไคร้ขาดกระจายแล้วตอนนี้
เออ ต้องยกให้พ้นน้ำเลยรอบอัน
ว้า เออ
รอบไกลอ่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งหางโอ้ตัวใหญ่2 โลสามตัวพี่นะพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม
อือ
มีอาการได้รุ่นพี่น้อง แต่ รอบนี้ยกไว้ซื้อได้นี่พาพี่น้องนี่ <laughs> มารุ่นน้ำกัน น้ำขึ้นหลายพี่น้องรอบนี้ ประมาณโดนแล้วพี่น้อง แต่รอบยกขึ้นมีอาการตึกๆอยู่ จัก สมานจักโตแค่นั้นแหละพี่น้อง
เรือว่าหอยมันดิ้นวะ
เออ พอรอบนี้หมานนะ รอบ ไปนี่หมานคัก มือหอยชีดิน ใส่ เงียบเงียบด้วยจาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมีอาการ
ว่าแล้วอุ้ย
ว่าแล้ว
โอ้คักอีหลีเนาะ
มื้อนี้คักคักคัก สุดยอดเลยทุกช็อตพี่น้อง
หมาอีหลีเอาจนสะเทือนเลยเนาะ โอ้ย
สะเทือนเลย บ่ฮู้ว่าจะใหญ่ปานใด
จักตัว โอ้ตัวเชือกอันนี้หนาอยู่หลังนี่
โอ้โห
สามบ่
สองสอง
สองคือแห้งแท้
ว่าอยู่ก็แห้งแต่ว่าจาน แห้งดีคักเลย หวานปลาใหญ่เลยเพิ่นน่ะ ปลา7-8 ขีดพี่น้อง7 ขีด8 ขีดนี่แหละ โอ้หลังจากประมาณมาโดนไม่ได้มัน ประมาณสี่มันทุกรอบครับพี่น้องสุดยอดเลย แต่เมื่อยครับพี่น้องรอบ น้ำขึ้นหลาย ใช่ละตัวมัน ลากมาเมื่อกี้นะ ตำบุบปับบุบปับอยู่ ไหนล่ะ
มันหลุดออกบ่เด้อๆๆ โอ้ คือน้ำเดือดเลย
โอ้ตัวเดียวบ่คือตำแห้งตัว
โอ้ตัวเดียวบ่
สองสองสอง
โอ้
ครับสองตัว
ใส่ 7 ขีดบ่
โอ้เป็นสองตัวนี่
เท่าไหร่ สามบ่
สี่บ่สี่ตัว
โอ้
ประมาณสี่ โอ้ย
โอ้ย
เป็นสี่ตัว
น้ำพุเลย มาแล้ว
นี่ละสุดยอดเลย
เดี๋ยวตั้งบ่
หาอยู่หากินเนาะ โอ้ยแนวไอ้นี่แนวขั้นพี่น้อง หนอนผีเสื้อ ผีเชื่อผีเชื่อ เด็กเสด็จเราพี่น้อง หาอยู่หากิน มาหาอยู่หากินต่างแดน เด็กสุรินทร์เรามาหากินหากินอยู่แถวปลวกแดง แถวบวินแล้วครับพี่น้อง รอบนี้ก็เราเลยวินในมันว่าจาน
เออ
รอบวินในหมานประมาณพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับผม ส่งการทาง
รอบสุดท้ายส่งท้าย
เออส่งท้ายเมื่อสีมีหยังเซอร์ไพรส์บ่พี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้นะมีแต่ขาดเนาะโอ้ขาดคักพี่น้องขาด
แต่บ่ขาดน่าจะอยู่หลายอยู่เนาะ
เอออู้นั่นน่ะมีรุ่นมีรุ่นพี่น้องมีรุ่นมีรุ่น น้ำมันก็ขึ้นสูงหลายพี่น้อง สิจักโตเนาะทีเนาะรอบนี้ ดูโอ้โหเอาเร็ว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 โอ้ยเนาะเดือดเดือดเดือดน้ำพัดไอ้น้ำอันนี้พัดน้ำโอ้
โอ้โห
คักคักพี่น้องคัก โอ้แห้งดีแท้ดูโอ้
สาม
ตัวอยู่ตาม
สามบ่
บ่บ่บ่
หนึ่งบ่
สี่
สี่
สี่ห้าตัวบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
โอ้
โอ้ยหมานมิดในมิดใน รอบสุดท้ายอู้หมานหมานพี่น้องหมานหมานคักคักเลยสุดยอด สวัสดน้ำ สุดยอดครับพี่น้อง